สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tinnakorn สตูดิโอครับ วันนี้ตอนนี้ทุกท่านอยู่ในเกม Speed Drifter นะครับ ขยันเหลือเกิน Speed Drifter เนี่ย แต่วันนี้ผมจะไม่ได้มารีวิวหรืออะไรนะครับ เพราะว่าผมไม่มีอะไรให้รีวิวนะครับ ซึ่งผมขอบอกก่อนนะครับว่า แต่ก่อนเนี่ยผมไม่ค่อยไต่แรงหรอกนะ นี่นะครับ แรงปัจจุบันของผม อยู่ Nova IV กว่าจะขึ้น Nova ขึ้นมาได้นี่โคตรยากมาก ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่คือ ขึ้นได้สบายอ่ะ อันนี้ผมพูดเลย โอเค สิ่งที่ผมจะมาเล่นในวันนี้คือ ผมจะมาเล่น ยังไงเดียนี่เลย เอาห้องแข่งหลักดีกว่าไม่อยากเอาห้องแข่งอื่น หรือแรงดีกว่า คือถ้าไประดับแรงนี่คือบอกเลยว่าได้เจอคนโหดแน่ คือที่ผมเล่นนี่คือ ผมจะไม่ได้มาเล่นแบบ ปกตินะ ผมจะมาเล่นรถทีละคันทีละคันไป ซึ่งระดับแรกผมจะเล่นคลาส A ก่อน นี่เลยคันล่าสุด ไม่ใช่คันล่าสุดดิ คือมันก็เป็นคันล่าสุด แต่ว่าคือผมเพิ่งเปิดมา คือคลาเคนไปแมตช์แรก มาหนึ่งวิเจอด่านอะไร เปิดมาเจอ mermaid เลย แม่ย้อย จบเลยชีวิต แต่คนเก่งน่ะ มันไม่มีข้ออ้างหรอก คือผมระดับ pro player ไอ้เหี้ยใครสถาปนาให้ตัวเอง pro player มา สยอง เส้นหนึ่ง ไป อุ๊ย เอ้ยเหี้ย เฮ้ยแหลกว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้แหลกจริงนะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้อะไรวะเนี่ยกดปุ่มเดียวไม่โดดโอ้ อย่างน้อยก็ขอ1 ใน 3ก็ยังดีแล้ววะ อุ๊ย รอบ2แล้วครับ โอ้ เฮ้ยให้ตายสิวะ โอเค แมตช์แรกจบไปแล้วนะครับสำหรับรถคราเคน ได้ที่2ก็ยังดีอ่ะ เฮ้ย ตาต่อไปเป็นแมตช์ที่2นะครับ เล่นทีละคัน คันไหนก็เล่นคันนั้น เอาเป็นคันนี้แล้วกัน รถสปีดพาสซีซั่นก่อน มา มาแล้ว ดูดิ ได้แมปอะไร เปิดมากูเจอแต่ด่านดาวยากๆ อะไรวะเนี่ย เออ ดี โป้ง เล่นอะไรของกูเนี่ย เอา เละ เละเลย โอ้ อะไรวะ เลี้ยงบูธก็ไม่ขึ้น เออ ทำลายเวลาตัวเองด้วย นะ มันอย่างนั้นอยู่แล้วอะครับ คือพี่มันโหดนะครับน้อง ไม่ได้โหดหรอกครับ แมตช์ที่2จบไปเรียบร้อยครับ อันดับขึ้นด้วย มันอย่างนั้นอยู่แล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ทำไมกูหาวะเนี่ย ตาต่อไป แมตช์ที่3มา ขอเล่นคันนี้บ้างแล้วกันนะ อะไรวะ เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เออ ช่างมันเถอะ มา แมตช์อะไร GM กูถามจริง แต่ละด่านที่มึงให้กูเนี่ย มึงเอาด่านง่ายๆมาให้กูบ้างได้ไหมวะสัตว์เอ้ย โอ้โห มึงให้กูเจอแต่ด่านดาวเยอะๆ โอ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ก็4ดาว ไอ้ก่อนหน้านี้ก็4ดาว มานี่ก็4ดาว โอ้ อะไรวะ โอ้ เฮ้ย เดอะลีฟว่ะ เฮ้ย คลาส X ก็มี ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่ารถคลาส X คืออะไร เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ อุ๊ยเนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย เนี่ย อุ๊ย น่ะ อู้ ช่างแงก อุ๊ย โอ้ได้ที่4แต่ New Record เร็วกว่าเดิม6วิ เฮ้ย โดนชนยับ เดี๋ยวเราเอาคลาส B ไปไต่แรงกันบ้างแล้วกันนะ เดี๋ยวเราเอาคันนี้แล้วกันคันโปรดของผมตั้งแต่ก่อนนะ แต่ก่อนผมไม่ค่อยมีรถคลาส A หรอก แต่ในนี้พอมีคลาส A ไม่เล่นเลยคันนี้ มาดูกันว่าแมตช์นี้จะเจอด่านอะไร สาธุกูขอให้เจอด่าน3ดาวบ้างเถอะ กูว่าละ นั่นไง ขออะไรได้อย่างนั้น วิสิงสนามใครเนี่ย ไอ้เหี้ยกูบ้ากามยังไงวะเนี่ยกู อะไรวะเนี่ยไอ้คันสีม่วงเนี่ยโอ้ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย น่ะ อู้ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ นั่นไง อุ้ยอะไรวะเนี่ย อู้ที่สี่ ไอ้เหี้ยไอ้ที่สามนี่ใครวะ ไอ้ห่าเว้ย กดหาทำพ่อมึงไอ้สัตว์ ถ้ามีคำหยาบหลุดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ มันไม่ไหวอ่ะ ขนาดเนี้ยมันขนาดเนี้ยโอ้โห ไม่ไหวจริงๆอ่ะ อ่ะตาสุดท้ายแล้วครับ ตาสุดท้ายแล้ว อันนี้ตาสุดท้ายจริงๆแล้ว มันไม่ไหวอ่ะ มาเดี๋ยวคันนี้ไต่ เฮ้ยไม่ใช่ไต่อะไรดิ อันนี้เลยอันนี้ Earth Class B ซีซั่นอันนี้ซีซั่นที่เท่าไหร่วะ น่าจะซีซั่น9มั้ง น่าจะซีซั่น9แหละเออซีซั่น9เดี๋ยวมาดูกันว่าแมตช์นี้จะได้ที่เท่าไหร่ ขอที่1ใน3แค่นั้นแหละกูไม่คาดหวังอะไรแล้วขอแค่1ใน3ก็พอ ไอ้เหี้ย3ตามาได้ที่4ตลอด Atom Story มึงให้กูเจอด่านง่ายแค่ด่านเดียว ส่วนที่เหลือให้เจอแต่ด่านดาวเยอะๆ โอ้ โคตรเลยกู ไม่มีอะไรทำ มีแต่รถผมคนเดียวที่แปลกไหมเนี่ย เออ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เออ โอ้นำมาอย่างดี โอ้ จบไปแล้วนะครับ กับเกม Speed Drifter นะครับ เล่นครับ A 3 คัน คลาส B 2 คัน โอเค ถ้าเพื่อนๆชอบยิงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ มันต้องสมัคร
อยากมีคนพิเศษอยู่ในคืนพิเศษ คืนสำคัญในคืนที่ต้องอยู่อย่างเหงาใจ อยากมีคนพิเศษ